สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องแม่อุ๊ชาแนลค่ะ วันนี้นะคะแม่อุ๊จะพาทุกคนไปทำเมนูง่ายๆ เมนูบ้านๆทานกันค่ะ นั่นก็คือใบเหลียงผัดไข่นะคะ ผักจากพื้นบ้านทางใต้ของเรานี่เองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบของเมนูใบเหลียงผัดไข่กันเลยนะคะ ว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ รับรองได้เลยว่าทำได้ทุกคนค่ะ วัตถุดิบน้อยมากๆเลยนะคะ ก็เริ่มที่ใบเหลียงนะคะ วันนี้แม่อุ๊ได้ใบเหลียงมาสองกรัมนะคะ นี่ก็คือหน้าตาของใบเหลียงทางใต้ของเรานะคะ ก็จะใช้ใบประมาณนี้ค่ะ อ่อนๆนะคะ ไม่ต้องอ่อนมากกลางๆ ไข่ไก่ห้าฟองค่ะ หรือว่าตามชอบได้เลยนะคะ ใบเหลียงเราก็นำมาเด็ดเรียบร้อยแล้วนะคะ เด็ดก็คือเด็ด เอาแต่ใบนะคะ ตรงขั้วก้านแข็งๆนั้นไม่เอานะคะ เวลาไปผัดเดี๋ยวมันจะทานไม่อร่อยนะคะ ไข่ไก่ก็พร้อมแล้วนะคะ แม่อุ๊ใช้ห้าฟองนะคะ ถ้าใครชอบมากก็ใส่เยอะกว่านี้ก็ได้ค่ะ ใส่ตามชอบได้เลยนะคะ นำกระทะตั้งไฟค่ะ พอกระทะร้อนนะคะ ก็ใส่น้ำมันลงไปพอประมาณค่ะ เดี๋ยวเราจะทำการเจียวกระเทียมกันก่อนนะคะ ใส่กระเทียมสับลงไปค่ะ กระเทียมวันนี้แม่อุ๊ใช้เป็นกระเทียมไทยนะคะ หรือว่าใครสะดวกกระเทียมจีนก็ได้ตามแต่สะดวกเลยค่ะ ก็ผัดไปพอกระเทียมหอมนะคะ ใช้ไฟกลางๆนะคะ อย่าใช้ไฟแรงเดี๋ยวกระเทียมไหม้ค่ะ ใส่ไข่ไก่ลงไปเลยค่ะ ใส่ไข่ลงไปแล้วก็ คนขึ้นคนลงนะคะ ไม่ต้องคนให้ไข่เละเหมือนกับข้าวผัดนะคะ เพราะเดี๋ยวเราจะใส่ใบเหลียงลงไปแล้ว มันจะทำให้ไข่ของเราเละจนเกินไปค่ะ ช่วงที่รอไข่เซตตัวให้ได้ที่ เดี๋ยวเราไปทำการปรุงรสใบเหลียงเอาไว้ก่อนเลยนะคะ ส่วนผสมในการปรุงรสใบเหลียงผัดไข่ก็ไม่มีอะไรมากเลยค่ะ น้ำตาลทรายนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ น้ำปลานะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะครึ่งค่ะ ซอสหอยนางรมนะคะ สองช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ใส่น้ำซุปน้ำเปล่าก็ได้นะคะ ลงไปเล็กน้อยค่ะ พอเราปรุงรสใบเหลียงเสร็จก็ไข่ก็ได้ที่พอดีนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาใบเหลียงใส่ลงไปเลยค่ะ พอไข่ได้ที่ก็นำใบเหลียงที่เราปรุงรสใส่ลงไปเลยค่ะ เราก็เร่งไฟเลยตะกี้ที่เราใช้ไฟกลางๆก็ใช้เป็นไฟแรงเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ แล้วก็คน สองสาม ทีค่ะ เพื่อให้ใบเหลียงโดนความร้อนให้ทั่ว จากนั้นก็ทำการปิดฝาไว้ให้สนิท หนึ่งถึงสอง นาทีนะคะ โดยใช้ไฟแรงนะคะ ทิ้งไว้ประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีแล้วประมาณสองนาทีได้นะคะ ของแม่อุ๊เปิดขึ้นมาก็จะได้แบบนี้เลยค่ะ ใบเหลียงผัดไข่นะคะ จะเห็นว่าสีของใบเหลียงนะคะ จะยังคงความเป็นสีเขียวไม่ดำนะคะ วิธีนี้นะคะ จะช่วยใบเหลียงของเราไม่ดำนะคะ ก็คือปรุงรสไว้เสร็จเลย แล้วก็นำมาใส่พอใส่แล้วก็คนให้ใบเหลียงโดนความร้อนนิดหน่อย แล้วก็ปิดฝาไว้สนิทค่ะ แค่นี้ก็จะได้ใบเหลียงผัดไข่ที่ชวนทานนะคะ สีใบเหลียงก็น่าทานเขียวอยู่แบบนี้เลยค่ะ ก็ลองไปทำทานกันดูนะคะสำหรับเมนูใบเหลียงผัดไข่นะคะ เมนูอร่อยๆง่ายๆ สามารถทำทานกันเองได้ที่บ้านเลยค่ะ ใบเหลียงก็เป็นผักที่เป็นผักพื้นบ้านของทางใต้เรานะคะ ยังไงแม่อุก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ ช่อง YouTube แม่อุ๊ชาแนล เพื่อเป็นกำลังใจแม่อุทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ